ณ ดินแดนแห่งอนาคตกาล มีมหาวิทยาลัยหนึ่ง ซ่อนอยู่กลางหุบเขา ที่นั่นคือ มหาวิทยาลัยนเรศวร ดินแดนที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของศิษย์และหัวใจอบอุ่นของครู ที่แห่งนี้มีหอแสงปัญญา ที่เก็บรวบรวมปรัชญา วิสัยทัศน์ และอัตลักษณ์ของครูผู้ยิ่งใหญ่เอาไว้ เล่ากันว่า ใครก็ตามที่เปิดหอแห่งนี้ จะได้รับคำสอนเพื่อเป็นครูแห่งอนาคต
เมื่อเข้ามาแล้วจะได้พบกับการเชื่อมโยงหลักปรัชญา วิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ กับความเป็นครูในโลกปัจจุบันของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ในสภาวะการของโลกปัจจุบัน เรากำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการเข้ามาของเทคโนโลยี ที่มีบทบาทอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิต ทางด้านสังคม พฤติกรรมการเรียนรู้ และรูปแบบการใช้ชีวิตของผู้คนทำให้การศึกษาไทยจำเป็นต้องมีกระบวนทัศน์ใหม่ ไม่ใช่เพียงการสอนความรู้ แต่เป็นการจัดการศึกษาแบบ Values Based Education หรือ วี บี อี ที่เน้นการเรียนรู้ด้วยคุณค่า การเรียนรู้ด้วยชีวิตและจิตวิญญาณ และการเรียนรู้เพื่ออิสรภาพทางปัญญา วี บี อี มีองค์ประกอบหลัก เจ็ด ประการ ได้แก่ M Modeling การเป็นต้นแบบที่ดี I Inner Curriculum การศึกษาจากภายใน R Reflective การไตร่ตรองและทบทวน A Atmosphere การสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนรู้ C Curriculum การพัฒนาหลักสูตรที่เชื่อมโยงกับคุณค่า L Leadership การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง E Ethical Vocabulary คำศัพท์ทางคุณธรรมและจริยธรรม และนี่คือหัวใจที่สอดคล้องกับปรัชญา วิสัยทัศน์ และอัตลักษณ์ของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร โดย ปรัชญา เน้นการเปลี่ยนการจัดการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้มีสมรรถนะสูง และสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม สอดคล้องกับบทบาทของครูยุคใหม่ ที่ต้องพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและสมรรถนะจริง สามารถนำความรู้ไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่เพื่อสังคม วิสัยทัศน์ มุ่งสู่การเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสังคมของผู้ประกอบการ สอดคล้องกับการที่ครูในปัจจุบันไม่ใช่เพียงผู้สอน แต่ต้องเป็น Facilitator ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนรักการเรียนรู้ตลอดชีวิต และมีความสามารถในการสร้างอาชีพและนวัตกรรมใหม่ อัตลักษณ์คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ประกอบด้วย คนดี คนเก่ง มีวินัย และภูมิใจในชาติ สิ่งเหล่านี้สอดคล้องกับ วี บี อี ที่เน้นครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณธรรม และยังต้องมีความรู้ความสามารถลึกซึ้ง พร้อมเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง อัตลักษณ์ร่วมของนิสิตคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรประกอบด้วย นวัตกรรม ดิจิทัล ภาษา ผู้ประกอบการ การนำตนเอง และความผาสุก สะท้อนภาพครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ไม่ใช่แค่สอน แต่ต้องเป็น Change Agent ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างคล่องแคล่ว สื่อสารได้หลากหลายภาษา และส่งเสริมสุขภาวะทั้งกายและใจของผู้เรียน ต่อไปเราจะพามาดูคุณลักษณะความเป็นครูกันนะคะ หนึ่ง วิสัยทัศน์และอุดมการณ์เป็นครู มุ่งสร้างคุณค่าและความรู้เพื่อสังคม ครูคือผู้สร้างแรงบันดาลใจ และเน้นความรู้คู่คุณธรรม สอง ความเป็นผู้นำทางวิชาการ มุ่งพัฒนาความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ใช้งานวิจัยและวิชาการเป็นฐานในการสอน สาม คุณธรรมและจริยธรรมวิชาชีพ ยึดมั่นความถูกต้อง ซื่อสัตย์ และทำหน้าที่ครูเพื่อศิษย์และประเทศชาติ สี่ ความเป็นกัลยาณมิตรของครู มีเมตตา เอาใจใส่ รับฟัง และปฏิบัติต่อผู้เรียนอย่างเสมอภาค ห้า บทบาทการพัฒนาศิษย์สู่ความสำเร็จ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้ผู้เรียนมีทั้งความรู้ ทักษะ และคุณธรรม หก การสะท้อนตนเองในอนาคต เห็นตนเองเป็นครูต้นแบบที่รักษาอุดมการณ์และอัตลักษณ์ความเป็นครูไว้เสมอ นี่คือความเป็นครูในโลกยุคใหม่ ความเป็นครูที่ไม่เพียงสอนหนังสือ แต่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง และเป็นแสงสว่างนำทางให้ผู้เรียนก้าวไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน